ทีนี้ถ้าดูภาพรวมของเศรษฐกิจไทย หลายคนก็จะมีคำถามทันที 6 เดือนของรัฐบาลเพื่อไทย ก็จะบอกว่านี่เป็นรัฐบาลที่มาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจปากท้องของคนไทยจะต้องดีขึ้นนะคะ แต่ว่า 6 เดือนแล้วเนี่ยคุณผู้ชมรู้สึกกันอย่างไงบ้างนะคะ แล้วรัฐบาลเองก็เคยประกาศด้วยจะปั้น GDP ให้ถึง 3% แต่ว่าหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ออกมาตั้งคำถามว่ากลัวมันจะไม่ถึงนะ เพราะว่าปัจจัยทั้งภายในของประเทศและปัจจัยภายนอกอย่างสงครามการค้าเนี่ยก็อาจจะทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมาย 3% ของ GDP ก็ได้นะคะ คราวนี้ปัจจัยอย่างที่บอกไปค่อนข้างผันผวนก็เลยทำให้นักวิจัยเศรษฐกิจเนี่ยมีความคาดหวังค่ะ อยากจะเห็นรัฐบาลออกมาแสดงแนวคิด แสดงความคิดเห็นที่สร้างความยั่งยืนในการแก้ปัญหาให้กับเศรษฐกิจ ทั้งในมาตรการระยะสั้นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจและมาตรการระยะยาวที่แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยด้วย เพื่อที่เป้าหมายสำคัญคือสร้างความเข้มแข็งภายในประเทศ และรองรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นโจทย์ท้าทายมาจากภายนอกด้วยนะคะ ซึ่งประเด็นนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่หลายฝ่ายเนี่ยก็อยากจะเห็นนายกคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยออกมาแสดงแนวคิดเรื่องนี้ในวันที่ 24 มีนาคมเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ประเด็นนี้ค่ะเราได้พูดคุยกับคุณทิติมาชูเชิดผู้อำนวยการอาวุโส ผู้บริหารฝ่ายวิจัยเศรษฐกิจมหภาคนะคะ ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ ธนาคารไทยพาณิชย์ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการ Policy Watch นะคะว่าภาพรวมเศรษฐกิจไทยปีที่แล้วเนี่ยเติบโต 2.5% ซึ่งต่ำกว่าที่หลายฝ่ายคาดการเอาไว้ค่ะ และคราวนี้ถ้าดูย้อนหลังเศรษฐกิจไทยก็เป็นปีที่ 4 แล้วที่ไทยโตไม่ถึง 3% ค่ะ ถ้าเฉลี่ย 4 ปีหลังจากที่ไทยเจอกับโควิด -19 เฉลี่ยแล้วเนี่ยโตแค่ 2% เท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม พอมาในส่วนครึ่งปีหลังของปี 2567 รัฐบาลก็มีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเรื่องของการแจกเงินหมื่น ใช้งบประมาณค่อนข้างใหญ่มากค่ะ แต่ว่าตัวเลขไตรมาส 4 ที่ออกมาก็เป็นตัวเลขของการบริโภคของคนไทยที่ไม่สูงสักเท่าไหร่ มองเอาไว้ว่าเฟส 2 เฟส 3 กลุ่มเป้าหมายแล้วก็เม็ดเงินเนี่ยก็น้อยกว่าเฟสแรกด้วย สะท้อนว่าการแจกเงินที่ทำอยู่มีประสิทธิภาพน้อยลงนะคะ 1 บาทที่รัฐให้ไปก็กลับมาไม่เยอะนะคะ คนที่ได้เงินก็เอาไปชำระหนี้บ้าง เอาไปเก็บออมบ้างทำให้ไม่ได้ใช้จ่ายออกไป แล้วก็มีผลต่อการทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันไม่หมุนเป็นพายุหมุนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะจึงทำให้ผลของมาตรการแผ่วไป ท่ามกลางภาวะที่คนไทยเองก็ยังมีภาระหนี้รุงรังค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้ตัวเลขของหนี้ครัวเรือนก็ยังอยู่ในเรดโซนนะคะอยู่ที่ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ดีค่ะ นักวิจัยมองนะคะว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นนั้นไม่ตอบโจทย์ทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นยากที่จะโตไปถึง 3% ได้ค่ะในขณะที่เรื่องของการลงทุนของประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าปีที่แล้วติดลบนะคะคุณผู้ชมปีนี้ก็มีความหวังว่าเราจะเร่งการลงทุนได้จากนโยบายส่งเสริมการลงทุน BOI แต่ก็เป็นเงินลงทุนจากต่างประเทศค่ะ ซึ่งแรงกระตุ้นควรมาจากการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มาจากการลงทุนภายในประเทศนะคะ ซึ่งจะต้องอาศัยบรรยากาศของธุรกิจที่มีความเชื่อมั่นด้วย และมีการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้น ถ้าหากแรงซื้อในประเทศไม่เยอะ ความต้องการในการลงทุนก็อาจจะลดลงตามไปด้วยนั่นเองนะคะแม้ว่าปีนี้การลงทุนจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้จากปีที่ติดลบ แต่ก็ยังถือว่าไม่สูงมากอยู่ดีค่ะ อีกแรงหนึ่งที่จะมาช่วยเสริมทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นก็คือเรื่องของการส่งออกนะคะ ปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชมเราโตอยู่ที่ 5% กว่า ปีนี้ไทยอาจจะไม่ได้โชคดีอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเรื่องของนโยบายทรัมป์ 2.0 ด้วย อาจจะทำให้มีการเก็บภาษีของไทยในการส่งออกไปยังสหรัฐจำนวนมาก จึงทำให้เรื่องนี้ไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะการส่งออกไทยก็อาจจะสะดุดลงไป และรัฐบาลจะต้องเตรียมงบประมาณ หรือว่าเตรียมกระสุนเพื่อรับมือวิกฤตเศรษฐกิจท่ามกลางโลกที่ผันผวนยังไงอีกบ้าง เพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใจนะคะ นอกจากปัจจัยภายนอกที่ไม่แน่นอนอย่างเรื่องสงครามการค้าแล้ว จะมีปัจจัยอื่น อย่างที่ผ่านมาเราเจอกับโควิดแบบนี้อีกหรือไม่ด้วย ลองฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากคุณทิติมาชูเชิดผู้อำนวยการอาวุโสจากธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
SCB EIC นะคะ เราก็ยังมองเศรษฐกิจไทยยังโตไม่ถึง3อยู่นะคะ เราอาจ
ครับ
จะ มองจากบทเรียนในไตรมาสที่4ที่เฟส1ออกไปเนี่ย เราเห็นว่ามัน ผลที่ได้ต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้กระตุ้นได้เยอะนะคะ ซึ่งเฟสที่เหลือเนี่ยก็เป็นเงินอีกก้อนใหญ่นะคะ ถ้าหากว่ายังไม่ได้มีการเปิดเงื่อนไข แล้วก็ คนเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ เก็บไว้ได้บางส่วน หรือว่าเอาไปคืนหนี้ได้บางส่วนเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก็จะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะเศรษฐกิจไทยเนี่ยถ้าเราดู
ครับ
มันเหมือนเป็นคนที่ป่วยเรื้อรังอยู่นะคะ แล้วเรามาเจอโควิด
ครับ
แล้วเราก็ทรุดลงไปนะคะ เราฟื้นกลับมาเนี่ย นอกจากว่าโรคเรื้อรังในตัวเนี่ยเรายังไม่ได้แก้ปัญหาแล้วเนี่ยเรายังมีแผลเป็นที่มาจากอาการโควิดอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยวิ่งอืดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเนี่ยค่ะ มันอาจจะไม่ได้เรียกว่าต้องเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เพราะว่ามันต้องแก้ให้ตรงจุด การแจกเงินในช่วงเวลาปกติเนี่ย คนที่รับเงินมาเนี่ย ถ้าไม่ได้มีภาระหนี้หรือภาระรายจ่ายอะไรที่เยอะเนี่ย ก็อาจจะเต็มใจที่จะใช้ เงินที่ได้มาเนี่ยเต็ม 100% แต่ถ้าเทียบกับสถานะสภาวะที่คนไทยเนี่ยมีหนี้อยู่เยอะนะคะ แล้วก็มีเรื่องของรายได้ไม่พอรายจ่ายอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเงินที่ได้มาเนี่ยมันใช้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนนะคะ ก็ส่วนหนึ่งอาจจะเอาไปคืนหนี้ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเอาไปทดแทนรายจ่ายที่ต้องจ่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย1 บาทที่รัฐให้ไปเนี่ยมันกลับมาไม่เยอะนะคะ จริงๆถ้าหากว่าเราได้เห็นว่ารัฐบาลความตั้งใจที่จะทำนโยบายเพิ่มรายได้ ของ ประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือรายได้ธุรกิจในระยะยาวเนี่ยถ้านโยบายพวกนี้ค่ะ1บาทที่รัฐจ่ายไปเนี่ยมันจะกลับมามากกว่า1บาทค่ะที่การคลังของรัฐบาลเนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
ครับ
ในภาวะที่ตอนนี้โลกก็ค่อนข้างผันผวนไม่แน่นอนเยอะนะคะหลายๆประเทศเนี่ยก็ต้องเตรียมกระสุนการคลังเอาไว้ฉะนั้นเนี่ยการจะยิงกระสุนเนี่ย
ครับ
ก็อยากจะให้1บาทเนี่ยมันออกไปได้มากกว่า1บาทนะคะเพราะฉะนั้นการทำนโยบายที่จะช่วยให้ประชาชนเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะไม่ใช่เรื่องของการกระตุ้นชั่วคราวใช้แล้วก็หมดไปนะคะตรงนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่คิดว่าประชาชนหรือธุรกิจอะค่ะอยากฟังจากรัฐบาลว่ามีแนวคิดอะไรที่จะใช้กระสุนที่เหลือของเราเนี่ยในการสร้างความยั่งยืนของรายได้แล้วเราก็จะมีความเข้มแข็งจากข้างในที่จะรับมือกับ
อ่า ครับ ครับครับ ครับ
โจทย์ยากๆข้างนอกที่จะเข้ามาค่ะ
นั่นคือการวิเคราะห์นะคะของนักวิจัยเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชมก็ค่อนข้างฟันธงตรงกับหลายฝ่ายเลยนะคะที่บอกว่า GDP ของไทยน่าจะโตไม่ถึง 3% แล้ววันนี้ก็จะมีการแถลงตัวเลข GDP ออกมาด้วยการประเมินภาพรวมเศรษฐกิจในปี 68 ก็ฝากติดตามกันทางเพจ Policy Watch นะคะเดี๋ยวคงได้มีความคืบหน้ากันสำหรับเรื่องของตัวเลข GDP ด้วยละค่ะและอย่างที่บอกไป 6 เดือนของรัฐบาลก็ยิงคำถามไปเหมือนกันสำหรับนักวิจัยเศรษฐกิจว่าแล้วถ้ามัดรวมกันทุกมาตรการที่ผ่านมาเลยตั้งแต่ที่ทำมาตั้งแต่เริ่มแรกนะคะทั้งการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่าง Digital Wallet มาตรการแก้หนี้นะคะคุณสู้เราช่วยต่างๆนโยบายบ้านเพื่อคนไทยล่ะที่กำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่ตอนนี้หรือแม้แต่การลงทุนภาคการส่งออกทั้งหลายที่ผ่านมารวมถึงปัจจัยภายนอกด้วยมัดรวมมาตรการต่างๆที่รัฐทำเอาไว้เนี่ยจะสามารถไปถึง 3% ได้ไหม GDP นะคะก็ฟันธงกันมาแล้วว่าน่าจะไม่ถึงจริงๆนะคะซึ่งก็เป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันที่รัฐบาลเพื่อไทยบอกว่าจะโชว์ฝีไม้ลายมือเรื่องของการแก้ปัญหาปากท้องนะคะแต่ก็ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจนั้นก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ได้ดีสักเท่าไหร่ส่วนมาตรการและนโยบายอื่นๆที่รัฐได้เคยประกาศไว้อีกหลายๆเรื่องนะคะอย่างเรื่องของค่าแรงเนี่ยก็ยังไปไม่ถึงไหนเช่นเดียวกันหรือแม้แต่นโยบายที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับปากท้องสักเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิรโทษกรรมเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่างๆเหล่านี้ก็ถูกตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคะว่ายังไม่ได้เดินหน้าคู่ขนานกันไปกับนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจเลยนะคะ 24 มีนาคมนี้ก็เลยเป็นคำถามแล้วก็เป็นโจทย์ท้าทายของรัฐบาลนี่แหละค่ะว่าจะสามารถตอบคำถามฝ่ายค้านนะคะหรือแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการเดินหน้ามิติเศรษฐกิจได้อย่างไรนะคะรวมถึงนโยบายใหม่ๆที่อาจจะมีกระแสตอบรับที่ดีอย่างเรื่องหวยเกษียณหลังจากนี้ไปนอกจากมาตรการหวยเกษียณล่ะจะมีมาตรการอื่นอีกไหมในการกระตุ้นการออมแล้วก็การวางแผนการลงทุนของคนไทยเพราะต้องยอมรับว่าประเทศไทยเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ได้มีแค่แผลเดิมที่มีนะคะแต่เป็นปัญหาเรื้อรังเป็นโรคเรื้อรังด้วยโครงสร้างทางเศรษฐกิจก็เป็นโครงสร้างหลักด้วยที่มันมีรากปัญหาซ่อนอยู่นั้นอีกมากมายทั้งเรื่องของหนี้ที่เราก็ยังแก้ไม่ได้เลยค่ะนี่เป็นโจทย์ใหญ่อีกโจทย์หนึ่งของรัฐบาลเพื่อไทยที่ได้ชื่อว่า6เดือนแล้วสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยได้จริงหรือเปล่าและจากนี้ไปจะแก้ปัญหายังไงด้วยฝากติดตามกันต่อนะคะ ข้อมูลเหล่านี้อยู่ใน The Active ด้วย แล้วก็อยู่ใน Policy Watch ด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจติดตามความคืบหน้าของนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ค่ะ